สวัสดีค่ะ คุณอายุ 40 ขึ้นไปหาแฟนฝรั่งทางออนไลน์นะคะ ฟังคิดและพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ คุณจะทำสิ่งที่โอ๊ตแนะนำหรือไม่ทำนะคะ แล้วแต่คุณพิจารณากันเองเลยนะคะ น้องๆอายุต่ำกว่า 40 ไปนะคะ ฟังแล้วชอบจะพิจารณาปฏิบัติตามเหมาะสมก็ได้เหมือนกันนะคะ สถานะภาพ สถานะการชีวิต สถานะหรือฐานะทุกสิ่งเลยนะคะ ของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะ คนที่มีหนี้สินมีภาระบุคคลในชีวิตต้องส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ คนที่ไม่มีหนี้สินไม่ได้มีเงินมาก คนที่มีเงินมากจัดการดูแลเรื่องหนี้สินต่างๆ ด้วยตัวเองได้ ทุกคนเลยลงเรือลำเดียวกัน เรือลำนี้คือพาไปหาผู้ชายฝรั่งเพื่อจะเลือกเป็นคู่ชีวิตนะคะ คนที่มีเงินไม่ห่วงมากเท่าไหร่ คนที่ไม่มีเงินและมีความต้องการผู้ชายฝรั่งให้ดูแลเรื่องการเงินห่วง เพราะอะไรดูชีวิตของผู้หญิงไทยหลายคน มีฝรั่งไม่ได้มีการเงินที่ดีพอในการดูแลชีวิตของผู้หญิงหลายคนนะคะทำวิดีโอให้ดูจากต่างประเทศกลับไปอยู่ไทยไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ดูมานะคะ ของโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตเลือกแล้วโอ๊ตก็ถามนะคะ ทุกอย่างเลยที่โอ๊ตต้องการ โอ๊ตแนะนำให้คุณถามเหมือนกันนะคะ แล้วคุณต้องเลือกคนที่คุณพิจารณาแล้วว่าชีวิตคุณจะเป็นไปตามที่คุณอยากเป็นเมื่อมีผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ คุณมีการศึกษามากน้อยไม่เกี่ยวนะ สิ่งที่คุณควรจะมีนะ ความพยายามผลักดันตัวเองให้มีคุณสมบัติ ไม่ใช่คุณสมบัติที่ผู้ชายจะชอบนะ คุณสมบัติที่ดีพอตามที่คุณคิดว่าผู้หญิงแบบนี้แหละ คือผู้หญิงที่มีคุณสมบัติดี จะได้ฝรั่งที่ดีนะคะ ฝรั่งที่ดีเนี่ยทั้งเป็นคนดีนิสัยดี และการเงินดีใช้ชีวิตดีนะคะ แบบไหนแต่ละคนรู้ด้วยตัวเองนะว่าดีแบบไหน ดีแบบโอ๊ตไม่ใช่ดีแบบคนอื่นหลายคนนะคะ ดีแบบโอ๊ตดีธรรมดาในสายตาบางคน ดีแบบโอ๊ตยังไม่ใช่แบบดีในสายตาหลายคนนะคะ คนที่มีเงินเยอะๆเลี้ยงดูเมีย เบื้องหลังตรงนั้นเนี่ยหลายคนเลยนะ เหมือนกันคือคุยสอบถามบอกให้เขารู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่ารอ ให้คบกันไปแล้ว แล้วคิดว่าเขาจะรู้ด้วยตัวเองรับผิดชอบด้วยตัวเอง ฝรั่งไม่ได้มีความใจดีหรือคิดรับผิดชอบโดยอัตโนมัติทุกคนนะคะ คนที่เป็นแบบนั้นมีไหมมีทางที่ดีที่สุดเลย แนะนำนะคะ คุยตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ยังไม่คบกันนี่แหละ การคุยคือสิ่งที่เราได้ข้อมูลเพื่อจะพิจารณาว่าเราจะเริ่มต้นไหม คุยยังไม่ได้เริ่มต้นนะ คุยเพื่อรู้ข้อมูล เมื่อเราตกลงแล้วว่าผู้ชายคนนี้แหละ เขาจะรับทุกสิ่งในชีวิตที่ฉันต้องการที่ฉันเป็นได้ แล้วฉันก็ต้องการรู้จักเขาด้วย นั่นแหละเราถึงเริ่มต้นทำความรู้จักกันนะคะ ข้อมูลในการคุยโอ๊ตมีพูดเอาไว้หลายวิดีโอเหมือนกันนะ โพสต์คำถามตัวอย่างเอาไว้ให้ในโพสต์ของช่องด้วยนะ ใครที่หาไม่เป็นนะคะ ถามไว้จะเอาลิงก์มาแปะให้ ใครที่หาเป็นไม่เคยดูอยากดูก็เข้าไปหาดูนะคะ เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะคะ ถ้าคุณเลือกแบบที่คุณคิดเอาเอง คุณไม่เคยคุย คุณไปฟังคนอื่นพูดมา คุณไปดูคนอื่นที่ชีวิตดีๆ หรือคุณไม่ได้เห็นชีวิตเขาหรอก เขาเล่ามาแล้วคุณก็เชื่อ คุณไม่เคยถามผู้ชายเลย คุณอาจจะได้ดี หรือคุณอาจจะได้แบบไม่โอเค ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เริ่มต้นจากตัวคุณก่อน ภาษาอังกฤษ คุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย คุณใช้แปลประกอบในการแชทได้ คุณก็ควรที่จะนะเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจและสื่อสารได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณน่ะใช้เว็บแปลให้ คุณก็ไม่รู้ด้วยว่าคำที่เว็บแปลมาเนี่ยเป็นคำที่คุณต้องการสื่อหรือเปล่า คนที่มาเรียนกับโอ๊ตนะ โอ๊ตก็อธิบายตรงนี้ให้เขา แล้วก็อธิบายคำศัพท์แต่ละคำที่เขาถามมาให้เขาฟัง เขาเข้าใจนะ อ๋อ สถานการณ์นี้ต้องคำนี้ สถานการณ์นี้ต้องคำนี้ คนที่ใช้แปลโดยที่ไม่รู้เลยเนี่ย ทั้งสองฝ่าย ผู้ชายก็ไม่รู้หรอกว่าคำที่เขาเอาไปถาม ให้เว็บแปลเป็นภาษาไทยส่งมาเนี่ย ใช่คำที่เขาต้องการจะพูดหรือเปล่า ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทางที่ดีที่สุดคือเราต้องรู้ภาษาอังกฤษให้สื่อสารรู้เรื่อง เพียงพอค่ะ ไม่ต้องเก่งแกรมมาไม่ต้องเก่งอะไรที่เลิศๆแบบคนเลิศๆที่คุณคิดอ่ะไม่ต้องก็ได้ คุณเอาตัวรอดให้ได้ จากการใช้ภาษาอังกฤษที่รู้เรื่องและเข้าใจสามารถที่จะดูผู้ชายคนนั้นๆได้ด้วยจากการใช้ภาษาอังกฤษของเขาด้วยนะคุณ มีหลายอย่างเลยนะคะที่ หลายคนไม่นึกถึงตัวเอง นึกแต่ว่าจะทำยังไงให้ผู้ชายชอบฉัน แล้วก็พลาดได้ผู้ชายที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองดีแบบที่ตัวเองอยากเป็นนะคะ หลายคนประมาณตัวเองต่ำด้วยเหตุผลที่ฉันไม่ได้มีชีวิตที่ดูดีเลิศหรู ฉันไม่ได้เรียนหนังสือมาเยอะ ฉันก็มีวาสนาเท่านี้เอาวาสนาเข้ามาโทษ เป็นความผิดของวาสนาไป <laughs> ไม่ใช่นะคะ อยู่ที่คุณแต่ละคนเลย คุณพัฒนาตัวเองได้ ให้คุณเลือกผู้ชายที่คุณมองว่าเขาจะทำให้ชีวิตคุณดีแบบที่คุณอยากมีได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ใครมีคำถามอยากถามโอ๊ตนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย จะบอกให้ว่าโอ๊ตอะคิดยังไงมองยังไงในแบบของโอ๊ตนะ ใครอยากคุยส่วนตัวนะคะวิดีโอคอลเท่านั้นเข้ามาที่ไลน์กลุ่มนะคะ มีลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้แล้วนะคะ ใครไม่วิดีโอไม่ต้องเข้านะคะ ฝากคำถามไว้จะทำวิดีโอตอบให้นะคะ คุยเอาไว้เยอะนะคะ ช่องเนี้ยวิดีโอเป็นพันแล้วมั้ง <laughs> ไปหาดูหาฟังได้นะคะ ขอบคุณที่มาฟังค่ะ ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ